คุณจะเลือกอะไรระหว่างอยู่ในบ้านที่สร้างด้วยขนมทั้งหลังเลย หรือจะอาศัยอยู่ในบ้านต้นไม้ที่สามารถบินได้ มันจะบินไปไหนกัน อยู่ในบ้านที่สร้างด้วยขนมเหรอโอ้ยน่าจะดูแลรักษายากอยู่เนาะเอาเป็นว่าผมบ้านต้นไม้ที่บินได้ครับ คุณจะเลือกอะไรระหว่างมีผู้ช่วยส่วนตัวและก็ฉลาดมากๆด้วย แต่ว่าจะสามารถพูดได้ด้วยอิโมจิเท่านั้น หรือหุ่นยนต์ผู้ช่วยส่วนตัวที่จะมีนิสัยแปลกประหลาดนิดหน่อย แต่โคตรจะทรงประสิทธิภาพ ผมว่าจะมีผู้ช่วยเป็นคนที่ฉลาดมากๆยังไง แต่ถ้าเกิดว่าพูดได้ด้วยอิโมจิเท่านั้นมันก็แอบจะแบบแต่งั้นผมเป็นหุ่นยนต์แล้วกัน ตรงนิสัยแปลกๆก็น่าสนใจดี คุณจะเลือกอะไร ระหว่างมีความสามารถในการแปลงเป็นสัตว์ตัวไหนก็ได้ ที่คุณทำการคอสเพลย์เป็นตัวนั้น หรือความสามารถในการ teleport ไปที่ไหนก็ได้ แต่พอคุณ teleport ไปปุ๊บคุณจะ warp ไปในจุดที่มันห่างจากจุดที่คุณเล็งเอาไว้เนี่ยประมาณเมตรสองเมตร ซึ่งเมตรสองเมตรมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะแต่บอกตามตรงนะแปลงร่างเป็นสัตว์สำหรับผมมันมันน่าสนใจกว่าเยอะเลยนึกสภาพคุณแปลงร่างเป็นนกเหยี่ยว แล้วคุณกลายเป็นนก แต่ถ้าคิดดีๆอันไหนก็อันตรายเหมือนกันนี่หว่า